น้องมื้อนี้มากินแหนมข้าวทอดสูตรแม่บ้านจัดให้ แซ่บๆพี่น้องเลย แหนมข้าวทอดพี่น้อง ไปครับไปกินนำกันกับพี่ยีซีผักสดๆนี่ครับสวดโจโกอยู่พี่น้องเอ้ยมามามาสวัสดีพี่น้องมื้อนี้มีเมนูเด็ดพี่น้องเอ้ยนี่ครับ แหนมข้าวทอดพี่น้องเอ้ยหรือว่าแหนมท่าเรือพี่น้องครับนี่ครับเห็นบ่พี่น้องเอ้ยคุณ เต็มหน้าจออายยะอยู่ <laughs> ผักสดๆมีพริกทอดด้วยครับนี่ พริกทอดหรือว่าตั๊กแตนทอดพี่น้อง <laughs> ตั๊กแตนแห้งทอดนี่ครับมีสลัด กินกับสลัดห่อๆเลยพี่น้องเด้อนี่ครับ ครับก่อนที่มากินแหนมท่าเรือก็จะลืม คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อให้พี่ยีซีนะครับเนาะมามือนี้มาลงมือนำกันครับห่อสลัด แหนม ข้าวทอดหรือว่าแหนมท่าเรือพี่น้องเอ้ยเบิดครับที่กินเบิดบ่พี่น้องเอ้ยมา โอ้ย เฮียลงไปยังไงอยู่รอบบัด นี่ครับ สูตรแม่บ้านจัดให้พี่น้องเอ้ยแซ่บ ย่างทรงจนเมื่อยพี่น้องเอ้ย ลูกค้าสั่ง <laughs> มาคำแหลกแหกมานหอเลยพี่น้อง พริกทอด เผ็ดจวดจัดเลยพี่น้องเลยใส่มือเลยพี่น้องเลย ข้าวทอด แหนมท่าเรือ สับพี่น้องเอ้ยมาครับ ทำกินเยอะก็ได้ทำขายก็ดีพี่น้องเอ้ยมาเลย เป็นเมนู ลูกค้ามัก ขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งถั่วดินทั้ง ผักทั้งอย่างสารพัดสารเพทั้งแหนมพี่น้องเอ้ย ใส่ลงไปเลยครับ ตักพริกทอดไปมั้ย บอกหลายใหญ่ห้างพี่น้องเอ้ยกินโลด <laughs> พี่น้องเชื่อกินนะพี่น้องเอ้ยแซ่บ มีชื่อมันย่างส้มเจ้าเท่าเป็นสวยพี่น้องเอ้ย เป็นไรเดอร์ <laughs> ไรเดอร์ทรง แหนมเผาทอดหรือแหนมท่าเรือ ย่าง ขึ้นรถ ส่งทั่วปารีสเลยพี่น้อง แซ่บพี่น้องเอ้ย คู่ผักสดๆ เมนูง่ายๆ แต่อร่อยพี่น้อง ซ่อนความแซ่บไว้ข้างใต้ <laughs> เผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย ตั๊กแตนทอดพริกแห้งทอด <laughs> เผ็ดจ้ะ คักหน่อย ยากอยู่พี่น้อง กินมาเบิดดอกพี่น้องเอ้ย กินเพียพี่เพียน้อง มากก็อย่าลืมนะครับนะ คนละหนึ่งไลค์ คนละหัวใจนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกบ้านที่แวะเข้ามาบ้านน้อยๆ พ่อใหญ่ศรีฝรั่งเศสนะครับเด้อ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้อง เพื่อนยูทูบหรือ FC ทั่วโลกนะครับเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งแยงช่องน้อยๆ ของพ่อใหญ่ศรีนะครับเด้อ ฝากไว้ด้วยนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาบ้านพ่อใหญ่ศรีฝรั่งเศสนะครับเด้อ ขอคำว่าสวัสดี ไปเจอกันคลิปหน้าครับ เอาไปส่ำนี้แล้วครับเนาะ ได้กินโดนหลาย <laughs> บายบาย